You are bad you are bad
You are bad.
You are bad You are bad
You are bad.
You are bad
You are bad.
You are good. You are good. You are good.
You are good.
You are bad คุณน่ะมันแย่ You are good คุณน่ะมันดี แต่ว่าเมื่อ before you were bad ถ้าเขาเป็นคนแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเนี่ยเขาเป็นคนแค่ before แต่ก่อนคุณเป็น you were นะเนี่ย you were คืออดีต You were bad คุณน่ะแย่มาก
You
แต่ตอนนี้ now you are good ตอนนี้คุณดีต้องพูดให้เป็นนะ
were. You were.
are กับ were เป็นอันเดียวกัน ถ้าเขาเคยสิ่งที่เคยทำเป็นอ่ะ you were bad คุณเป็นคนแย่นะแต่ก่อนเมื่อ before เนี่ย before เนี่ย before คือแต่ก่อน before you were bad but now ตอนนี้ now you are good คุณเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้ were กับ are ให้มันถูกนะyou were คืออดีต you were handsome
You were.
ว่า
You were handsome แต่ก่อนนะเมื่อประมาณ
ว่าเป็น
10 years ago 10 ปีที่แล้ว you were handsome เป็นเพื่อนเก่าเรา but now you are so so คือไม่หล่ออะ you are not handsome คุณไม่หล่อแล้วตอนนี้ You have a big bowl คุณมีหัว
Not
You are not handsome ไม่
ล้านใหญ่มาก
หล่อเลยอย่างนี้ใช่
You have a big bowl and a big belly.
ไหม
<laughs> Big
หล่อ
You have
bowl
นิสัยไม่ ดี
big bowl ก็คือหัวล้าน หรือ big belly ก็คือพุง
Bow. Men.
belly หมูสามชั้นนะครับ belly belly คือหมูสามชั้น big belly big bowl
Really
big bowl big bowl big bowl หัวล้านแบบใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย big bowl นะครับ
Big Bow. Big Bow.
Big bowl big belly big belly big belly ก็คือพุงใหญ่ belly ก็คือพุงนะครับพุงใหญ่
Really พุงใหญ่
นะครับ so เราต้องพูดไปนะ ตอนนี้ now คุณอัมพร and คุณหมวยกำลังis on her way is on are on her way ไม่ใช่ are อีกแล้วสองคนนี้ are on her way home หรือ on her way home มีทางกลับบ้านนะ
เออ อืม
ถ้าเราบอกว่า I am on my way ถ้าเราอยู่เนี่ย I am on my way home ฉันกำลังอยู่ในทางกลับบ้านของฉัน ต้องใช้ I am on my way home My way home เนี่ยฉันอยู่ในทางกลับบ้านของฉัน on my way home on my way office ก็คือทางไปทำงาน
On
on my way working ก็คือทางไปทำงาน on my way home
on
เราต้องพูดให้ได้นะครับ
working
คุณอยู่ไหนตอนนี้ Where are you now? ที่อยู่ที่ไหนตอนนี้คุณ
Where
Where
are you now?
are you now? ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้ Where อยู่ที่ไหน ที่ไหนคุณอยู่ตอนนี้ Where are you now? I am on my way home. ฉันอยู่ในทางกลับบ้าน
I am my way home.
In 10 minutes อีก10นาที in 10 minutes ก็จะบอกว่า
In 10
get home ก็จะถึงบ้าน
minutes.
get home In 10 minutes อีก
Get home
10 นาทีใน 10 นาทีข้าง หน้า
Get home.
In 10 minutes get home ก็จะถึงบ้าน
Get home ถึง
นะครับ In 10 minutes get home ซึ่ง now ตอนนี้ now the traffic is busy. Now the traffic is so busy. Yeah, it's so busy, it's so busy. The traffic คือการจราจร The traffic is so busy ติดยุ่งการจราจรยุ่ง So we need พวกเราต้อง to study English with teacher Tony on the car. เราต้องเรียนภาษาอังกฤษบนรถ
On
On the car นะครับ Now
the
ครับ
it's dark. ตอนนี้มันมืดมาก It's dark now. It's dark, it's dark คือมันมืด
It's dark.
It's light คือมันสว่าง It's dark. Yeah,
It's dark มันมืด
it's dark, it's dark.
It's light มันสว่าง
มันมืด It's dark. ถ้ามืดมาก it's so dark. มืดนิดหนึ่ง it's a little dark, it's a little dark, dark.
ได้
มืดมากมืดน้อยเอาให้ถูกนะ เอาดีๆ มันจะต้องได้ใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้านี่แหละนะครับ นะ เรารับรองว่าเราอย่างคุณลำไพเนี่ย ไปไม่พ้นกับภาษาอังกฤษแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่กับมัน อยู่กับมัน จะทำให้คุณภาษาอังกฤษได้แล้วโอกาสคุณจะมาเร็วแล้วคุณมีธุรกิจนั่นธุรกิจนี่อยู่เมืองนอกเพราะว่าภาษาคุณได้คุณจะมีเพื่อนได้แบบคุณจะมีเพื่อนในเมืองนอกมีอะไรเขาจะมีมันจะโอกาสไงเพราะโอกาสมาเราก็อายุยังแบบโอเคมันทำได้เราสามารถเร่งเพื่อที่จะให้คนข้างหลังคือลูกเราอะไรเราหลายคนเพื่อรองรับธุรกิจเหล่านั้น
เดี๋ยวนี้